เดี๋ยวตั้งจังหวะกันเดี๋ยวตั้งนับดิล่ะ
หนึ่งสองสามโอเคพี่น้องโอ้ยมื้อนี้ว่ายั่วๆเลยตำมะม่วงใส่ปูนาบ่อืมมาพี่น้องเฮามาอืมตำมะม่วงใส่ปูนาพี่น้องเอ้ยบาดนี้มาเด้อมาเด้อเออพี่น้องเฮามากินนำกันครับยั่วๆส้มแขวไหมเนาะอืมมึงปูนาบ้านเฮานี่แหละใส่ตำมะม่วงอืมกับตำมะม่วงโอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ยมากินนำกันครับมากินนำกันเด้อเออส้มแขวโอ้ยปูบังปูมาครับมากินนำกันพี่น้องป้อง